อ่าสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กับบางหยานะครับเนาะที่หมู่บ้านหมากปกตำบลอะไรครับ
ตำบลมะขาว
อ่าตำบลไม้ขาวนะครับเนาะบางหยามีปัญหาเรื่องไตบางบางหยาฟอกไตมานานกี่ปีแล้วครับ
ที่ทหาร ก็เคยมาสิบสามปีแล้ว
สิบสามปีนะครับเนาะอ่า
เออ
แล้วบางยาได้ทานบางหยาได้ทานผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเนาะน้ำมังคุดสกัดซูเปอร์ฟอร์แลกนะครับเนาะอืม บางทานแล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋ออาการดีขึ้น
อาการดีขึ้นนะครับนะอืมครับ
เออดีขึ้นเยอะ เออ บางสิ่งบางอย่างในร่างกายก็ก็หายไปเป็น
จาก หายไปเลยนะเช่นอะไรบ้างครับ
เออต่อมลูกหมากหาย
ต่อมลูกหมากหายอ๋อ
เออต่อมลูกหมาก แล้วก็อย่างอื่นมันก็โอเคนะ
เอาโอเคใช่ไหมครับเห็นว่าไปตรวจร่างกายครั้งล่าสุดนี่เป็นไงบ้างครับ
เออเป็นไงตอนนี้ ถ้าเป็นข้อสอบสอบผ่านข้อเลย
สอบผ่านทุกข้อเลย <laughs> ดีใจด้วยสุดยอดมากๆเลยนะครับนะเห็นไหมฮะเออบางหยาทำมาประมาณกี่เดือนแล้วครับห้าเดือนได้ไหม
เออประมาณกี่ขวด ประมาณเจ็ดขวด
เจ็ดขวดแล้วเนาะอืมใช่ครับเจ็ดขวดแล้วที่บางหยาทานมานะครับเนาะอ่า <coughs> ผลตอบสนองดีมากๆเลยครับร่างกายนะครับเนาะอืมใช่ครับ
อ่าอยู่กับอยู่บ้านอยู่
อืม อืมดีใจดีใจครับบางช่วยบอกอะไรหน่อยครับกับคนที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนเรา
เออ
เป็นบุญกุศล
แต่ว่าเออถ้ามีโอกาสนะครับกินยานี้ดี
อืมครับใช่ใช่อ่าครับ
อืม แต่ว่าผมมีการกินยาอื่นมามาประมาณ
อืมกินยาอื่นมาเยอะแล้วอืม
เออเยอะเลยกินแบบว่า แบบว่าโรครวมยารักษา
โอ้อย่างนั้นเลยนะครับนะอืม
ถ้าว่าข้อได้ดีกันลูกเอามาให้
ลูกก็เอามาให้นะอืมครับ
แต่ที่ตัวนี้กันคุณหมอมาเลยผมก็ไม่ได้มั่นใจนะไม่ปฏิเสธต่างเลยกัน
อ๋อครับ <laughs> เออเอามาให้ตอนแรกก็ไม่มั่นใจเนาะเออครับผม
ปฏิเสธไม่ได้
เออครับ
ปฏิไม่เอาอย่างเดียว
ไม่เอา <laughs> แรกๆเลยคือไม่เอาไม่เอาเลยนะ <laughs> ลองมาเยอะแล้วนะครับนะอืมใช่ครับอืม
เออ แต่พอได้กินกันไปก็โอเค
โอ้ครับผมอืม ดีใจดีใจนะครับเนาะนี่คือสิ่งที่แบ่งปันครับบางหยาอยู่ที่หมากปรกนะครับตำบลไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตอ่าครับผมอายุกี่ปีแล้วครับบางปีนี้
อ่า หกสิบสอง
หกสิบสองปีแล้วนะครับเนาะอ่า
สี่สิบเก้าเริ่มเริ่มเป็น
เริ่มเป็น
หก
อายุสี่สิบเก้า
สี่เก้า
โอ้ถึงหกสิบสองโอ้โหป่านนี้เลยนะครับเนาะอืม
เออ นานแล้ว
ตอนนี้มาล้างมาล้างหน้าท้องที่บ้านเองใช่ไหมครับตอนนี้
อ่าทำเองอยู่ที่บ้าน
ตอนนี้ทำเองที่บ้านนะครับนะรักษาตัวเองที่บ้านดูแลตัวเองที่บ้านอ่าแต่ตอนนี้มีกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาขึ้นอืม
อืมอืมอืมสบายแล้ว เออ
ครับผมดีใจด้วยนะครับเนาะอ่าครับเนี่ยนี่แหละครับคือประโยชน์ของผลิตภัณฑ์น้ำอาหารมังคุดสกัดเข้มข้นซูเปอร์ฟอร์แลกครับเขาเป็นอาหารครับที่ถูกปรุงให้มีฤทธิ์ทางยาอ่าถ้าเราเบื่อแล้วครับกับการที่กินยา
เออ
ทุกวันทุกวันแทนอาหารนะครับวันนี้เรามาทานอาหารให้เป็นยาดีกว่านะครับบางเนาะเป็นสุขภาพวันนี้ก็ขอขอบคุณบางหยานะครับนะแล้วขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ทำติดชมติดตามรับชมอ่า <coughs> ช่อง เฟซบุ๊กของพี่หลองอยู่นะครับเนาะหากใครมีปัญหาสุขภาพด้านใดก็โทรมาหานะครับเนาะศูนย์ เก้า สี่ครับ เจ็ด ห้า สอง สี่ ห้า เก้า เจ็ดอ่าโค้ชฉลองครับยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีเลยอ่าบางมีอะไรจะฝากบอกทุกคนไหมครับตอนท้ายส่งท้ายว่า
อยากแนะนำให้ให้ให้ลองหาลองกินดู
อืม
นะลองกินดูอย่าอย่าท้อแท้
ครับ อย่าท้อแท้เนาะอ่าชีวิตยังมีหวัง
เอออย่าท้อแท้ชีวิตต้องมีความหวัง
อืมครับผม
ครับผมอย่าหมดหวัง
เนาะอย่าหมดหวังใช่ใช่
ต้องดิ้นต้องดิ้นหายาต่อไป
ต้องดิ้นต่อไปนะครับนะอ่าอย่ายอมแพ้
เออถ้าถ้าเจอแล้วก็โอเคตัวนี้แหละใช่แล้ว
อ่าใช่ครับตัวนี้แหละครับโอเคแล้วสำหรับบางอย่างนะครับขอบคุณมากนะครับบางขอบคุณมากครับสวัสดีครับอัลลอฮ์คุ้มครองอืม